สวยจริงอะไรจริง เมื่อไม่กี่วันก่อน ผมไปยืนหยุดอยู่หน้าบูธ PlayStation ในห้างแถวบ้าน ภาพในจอทีวี 4K กำลังฉายภาพเกม Horizon Forbidden West จู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่าเกมเดี๋ยวนี้ภาพมันโคตรสวยเลยปะการังพลิ้วไหวฝ่าแรงกระเพื่อมของน้ำ เศษฝุ่น เปลวควัน หรือคำพูดที่ว่าเห็นใบหน้าชัดยันรูขุมขน มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงในยุคนี้แล้วอะจินตนาการต่อไม่ถูกเลยว่าเกมในอีก 5-10 ปีข้างหน้า กราฟิกมันจะพัฒนาไปขนาดไหน เพราะเอาแค่ตอนนี้บางฉากก็แยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนของจริง อันไหนของเกม นั่นรวมไปถึงระบบต่างๆ ที่ถูกพัฒนาให้มีความใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้น เช่นการเก็บรวบรวมสิ่งของมาไว้กับตัว พกสมาร์ทโฟน กระเป๋าตังค์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำกันเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับเกมสมัยก่อนมันเป็นเรื่องยากมาก ลองสังเกตว่าเกมในช่วงยุค 80 ตัวละครหลักมักจะถูกเซตไว้แล้วว่าจะสามารถใช้อาวุธใดได้บ้าง หากต้องการเปลี่ยนก็ต้องวางอาวุธที่ถือไว้ไปคว้าอาวุธใหม่ ในขณะที่เกมปัจจุบันการสร้างช่อง Inventory ให้คนเล่นสามารถจัดการกับสิ่งของที่เคยเก็บไว้ เลือกหยิบเลือกใช้ได้ตามต้องการ มันเป็นเรื่องคลาสสิกที่ทุกเกมต้องมี ก็น่าคิดนะ ยิ่งถ้ามันไปถึงจุดที่สมจริงมากๆเนี่ย แบบเดินอยู่ในอวกาศ เจอซากศพเสมือนจริงกำลังถูกหนอนไชสมองเละๆทำเอาภาพติดตากินข้าวไม่ลงไปอีก2มื้อ ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะยังมีความสุขในการเล่นเกมอยู่หรือเปล่า แต่เกมก็ยังต้องเป็นเกมอยู่วันยังค่ำครับ ถ้าสมจริงมากไปมันก็หมดสนุก เรื่องนี้เห็นได้ชัดสุดๆ ในเรื่องการรักษาพยาบาล ลองคิดว่าหากการบาดเจ็บในเกม จะทำให้ตัวละครเราต้องถูกหามเข้าห้องผ่าตัดทุกรอบ เพื่อนำกระสุนที่ฝังในออกมา และเข้าสู่ขั้นตอนการพักฟื้น ระหว่างนี้หน้าจอเกมจะแสดงว่าตัวละครของคุณกำลังอยู่ในขั้นตอนรักษากรุณาเข้าเกมใหม่ในอีก 2 เดือน มันคงเป็นเกมที่แบบโอเค กูไม่เล่นแม่งละ ฉะนั้นระบบไหนจะสมจริง ก็เชิญตามสบาย ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวก็คือการรักษาตัวละครที่ยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ตามขนบธรรมเนียม ไม่ว่าจะอาการกระดูกหัก ฟกช้ำ หัวเข่า ข้อศอก ถลกถลอก คุณก็จะสามารถหายได้ในชั่วพริบตา เมื่อ 40 ปีก่อน เราเคยเก็บกล่องพยาบาลยังไง ตัดภาพมาวันนี้กล่องพยาบาลกล่องนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม เคยเก็บหัวใจเพื่อฟื้นฟูชีวิต หัวใจดวงนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม แค่อาจจะดูโหดขึ้นมาหน่อย แต่การออกแบบวิธีเพิ่มเลือดมันก็ขึ้นอยู่กับธีมเกม หากเป็นแนวไซไฟเราก็ต้องใช้วิธีล้ำอนาคตในการรักษาพยาบาล หากเป็นเกมสยองขวัญมันก็ต้องใช้วิธีที่พื้นบ้านกว่านั้น การเพิ่มเลือดจึงเป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับแนวเกมแบบแยกไม่ขาดสำหรับเกมเอาตัวรอดที่คนสร้างต้องการกดดันคนเล่นถึงขีดสุด ก็มักใช้วิธีแจกกล่องพยาบาลจำนวนน้อยนิด ให้คนเล่นไปงมหาเอาในฉาก จะนำมาใช้ยังไง ตอนไหน ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนเล่นแต่เพียงผู้เดียว ความรู้สึกกดดันและรักตัวกลัวตายก็จะเกิดขึ้นทันที ตรงข้ามกับเกมแอคชั่นล้างผลาญ หากคนเล่นจะต้องพะวงกับหลอดเลือดเกินไป ก็จะทำให้ฉากสุดมันกลายเป็นหมดสนุก จะออกไปยิงก็ไม่กล้า จะบูท่ายากก็กลัวตาย และแทนที่จะได้รู้สึกเป็นพระเอกฮอลลีวูดแต่กลับถูกยิงทิ้งเป็นตัวประกอบมันก็คงไม่ work จึงสังเกตว่าเกมแนวนี้มักใช้วิธีเพิ่มเลือดอัตโนมัติ โดยการให้คนเล่นไปหลบซ่อนจากการถูกโจมตีเพียงครู่หนึ่ง ตัวละครก็จะฟื้นฟูตัวเอง พร้อมลุกขึ้นมารับหากระสุนหอบใหญ่อีกครั้ง ในขณะที่บางเกมก็อาจจะนำทั้งสองแบบนี้มามัดรวมกัน คือหลังจากถูกโจมตีมาอย่างหนักหน่วง ระบบเกมจะใจดี ฟื้นเลือดขึ้นมาให้นิดหน่อย แต่ถ้าคนเล่นต้องการฟื้นฟูเต็มที่ก็จำเป็นต้องใช้ไอเทมพยาบาลมาช่วยเสริม ระบบฟื้นเลือดแบบไหนจะดีจะแย่กว่ากัน มันก็คงขึ้นอยู่กับความชอบและประสบการณ์แต่ละคน เอาแบบเคสสุดโต่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คงเป็นเกม Metro 2033 ที่ว่าด้วยเรื่องราวการระเบิดของนิวเคลียร์ทำให้อากาศบนผิวโลกเป็นมลพิษ มนุษย์ที่เหลือรอดชีวิตจึงจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดิน และก็เป็นไปตามสูตร เพราะเราในฐานะของตัวแทนมวลมนุษย์ ก็จะต้องบุกขึ้นมาบู๊บนผิวโลกจนได้ เกมก็จะเล่นยากขึ้นอีกเท่าตัว โดยเฉพาะหากเล่นในโหมดยากสุด ที่เกมจะตัดระบบฟื้นเลือดอัตโนมัติทิ้งไปทั้งหมดทำให้เราต้องห่วงทั้งหน้ากากกรองอากาศ รวมไปถึงตัวกรองอากาศที่มีเวลาจำกัด และผมในสภาพที่พยายามวิ่งฝ่าพวกกลายพันธุ์ไปทั้งกับหน้ากากพังๆ และออกซิเจนที่หมดเกลี้ยง ก็พยายามกันอยู่หลายวิธี ติดอยู่ฉากเดียวเป็นชั่วโมง จนสุดท้ายต้องยอมโหลดเกมเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นด่าน เพื่อกลับไปเก็บตัวกรองอากาศให้พร้อม แทบขว้างจอยอะตอนนั้น แต่ละเกมที่มีระบบฟื้นเลือดต่างกัน จึงมีความท้าทายในการออกแบบคนละอย่าง หากจะให้คนเล่นฟื้นเลือดด้วยการใช้ไอเทมเท่านั้น การจัดเตรียมไอเทมกล่องพยาบาลก็จะต้องมีจำนวนพอดี ไม่ให้มากจนหมดความท้าทาย หรือให้น้อยจนเล่นไม่ผ่าน และเมื่อมันถูกกำหนดมาให้ balance กล่องพยาบาลก็จะกลายเป็นไอเทมสำคัญ ที่ทำให้เกมระทึกขวัญและตื่นเต้นขึ้น เพราะคนเล่นจะถูกบังคับให้ต้องระวังตัว และใช้ทรัพยากรทุกชิ้นให้คุ้มค่าที่สุด ส่วนเกมที่มีระบบฟื้นฟูเลือดอัตโนมัติ ที่ใช้กันมาตั้งแต่สมัยเกมแนว JRPG ชื่อ Highline ในปี 1984 ก่อนจะมาฮิตระเบิดในเกม Call of Duty ภาค 2 หลังจากวันนั้นอาการตาแดงก็แพร่กระจายไปในหลายเกม ยิงที่ตัวแต่แดงที่ตา แต่อาการนี้กำเริบไม่นาน หากเราไปอิงแอบอยู่หลังที่กำบัง เลือดของคนเล่นก็จะกลับมาเต็มเปี่ยม ถึงแม้จะเพิ่มความสะดวกให้คนเล่น แต่การที่ตัวละครรักษาตัวเองได้เช่นนี้ มันก็แทบไม่ต่างอะไรจากการเป็นอมตะ และทำให้ระบบนี้ถูกตั้งคำถามในเรื่องความท้าทายอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่ว่าจะใช้วิธีที่ 1 หรือ 2 จุดร่วมเดียวกันของสารพัดวิธีก็คือความไม่สมเหตุสมผล ฆ่าคนก็เพิ่มเลือด หรือแม้กระทั่งโจ๊ะพึมพรึมก็ยังช่วยเพิ่มเลือด คือเองเพิ่งถูกยิงมานะเว้ย และไอ้เรื่องทั้งหมดนี้แหละ ที่เขาเรียกว่า ความบันเทิง เวนเอ้ยเมื่อกี้ถูกรุมกระทืบ อีกแก๊งหนึ่งกำลังตามมาติดๆ ตอนนี้ก็โดนมาหนักแล้วหน้ากระช้ำแขนก็ปวด เอาไงดีล่ะงานนี้ อาจจะเฮ้ยถังขยะรอดแล้วเรา หวังว่าจะมีเศษเนื้อไก่ที่คนกินเหลือไว้บ้างนะ จะเอามาเติมพลังซะหน่อย เด็ดเดียวไอ้หนุ่มเองใจเย็น เหตุการณ์นี้ฟังดูประหลาด แต่มันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติสำหรับเกม Action Side Scrolling Beat 'em Up สมัยยุค 80 ใน Final Fight หรือ Streets of Rage กับภารกิจฝ่าดงตีนนักเลง แน่นอนระหว่างทางมันก็ต้องมีเหนื่อยหอบ บาดเจ็บบ้างเป็นธรรมดา มันเลยต้องเติมพลังด้วยไก่งวงข้างถนน เพื่อช่วยเยียวยาแผลฟกช้ำ และทำให้มีเรี่ยวแรงเพียงพอไปต่อยตีกับคนอื่นต่อ ถ้าไม่ปวดท้องหรืออาหารเป็นพิษไปซะก่อนนะ แต่ไก่งวงนี่แค่น้องๆครับ ใครอยากลองเปิดพิสดารกินไก่สด มาเล่นเกมนี้ครับ Fable ภาค 2 เกม RPG ให้เราสวมบทบาทเป็นฮีโร่ไร้นาม การดำเนินเรื่องของเกมนี้จะคล้ายกับเกม RPG ตามตลาด โดยมีจุดเด่นสำคัญก็คือระบบเกมที่แบ่งแยกระหว่างคนดีและคนเลว ตัวละครดีจะมีสัญลักษณ์ของวงแหวนลอยอยู่เหนือหัว ในขณะที่ตัวละครเลวจะมีเขางอกออกมา ซึ่งการจะเป็นคนดีหรือคนเลวจะขึ้นกับพฤติกรรมต่างๆ เช่น ภารกิจที่ทำ การบริจาคเงิน หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราคว้าเข้าปาก และหนึ่งในภารกิจที่วัดใจคนเล่นได้ดีที่สุด ก็คือ The Temple of Shadows quest เสริมที่จะทำหรือไม่ก็ได้ แต่ถ้าใครคิดจะเป็นคนเลวแบบสุดๆ ถือว่าห้ามพลาด โดยให้เราไปยืนหยุดอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าของ The Temple of Shadows และทำการขอร้องเข้าไปข้างใน แต่ตัวชาควินจอมวายร้ายจะยืนขวางทางเข้าอยู่ และเขาได้ยื่นข้อเสนอว่า ถ้าอยากจะมารวมแก๊งกับเราแล้วก็ ช่วยพิสูจน์ความเลวของตัวเองให้ดูหน่อย แกกล้ากินลูกเจี๊ยบสดๆ 5 ตัวไหมล่ะทำให้ดูหน่อยเด้ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ย ก็เพราะว่ามันเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่คนเล่นสามารถหาซื้อ และกินเพิ่มพลังให้กับตัวละครในเกมได้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ การกินลูกเจี๊ยบทุกๆ 1 ตัว จะทำให้ค่าความเร็วของตัวละครเพิ่มขึ้น เราก็สามารถเลี่ยงไปกินอย่างอื่นแทน ยกเว้นแต่ในภารกิจนี้ที่ไม่ต้องไปหาซื้อนะ เขามีเตรียมไว้ให้แล้ว 5 ตัว ครบ ถ้าใจอ่อนจบเดินกลับบ้าน แต่ถ้าใจแข็งเราก็คว้าลูกเจี๊ยบสดๆเข้าปาก คือเอาจริงมันเป็นภารกิจที่ทำง่ายๆ และภาพในเกมมันก็ไม่ได้สยดสยองอย่างที่คิด มีแต่อีตาทาควินนี่แหละ ที่ไม่รู้มันจะขยี้ไป ไหน
I can't believe you did that! It was still alive! <laughs> Oh, I think I'm going to be sick. That one was still fluttering as you swallowed it.
ฉะนั้นบางอย่างที่คนเขาว่าไม่ดีไม่ไหว หากกินไปในชีวิตจริง คงมีชักดิ้นชักงอ แต่กลับกลายเป็นสิ่งของที่ดีต่อใจของตัวละครซะงั้น เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วในเกม Wolfenstein The New Order เกมแอคชั่นเดินยิง ถล่มเหล่านาซีครองเมือง เราจะไม่ได้เห็นการพักกินข้าวของตัวละครสักฉาก แถมการควงปืนยิงกองทัพทหาร มันก็ไม่ใช่เรื่องสบาย เราจึงสามารถพักเติมพลังได้ด้วยนี่เลย กินอาหารสุนัขจากชาม คือฆ่าตายยังไม่พอ ยังจะแย่งอาหารกินอีก จิตใจทำด้วยอะไร อาหารสุนัขยังได้ปรากฏเป็นไอเทมเติมพลังชีวิตอีกครั้งใน Mad Max เกมแอคชั่น Open World จากปี 2015 ให้เราได้สวมบทบาทเป็นหนุ่มสายซิ่งในโลกหลังล่มสลาย อิงตามภาพยนตร์ พระเอกของเรื่องค่อนข้างอนาถาครับ แหล่งน้ำอาหารก็ไม่ค่อยมี ต้องกินอาหารสุนัขหรือสัตว์เล็กที่พอกินได้บ้าง สำหรับในเกม Mad Max มันก็ยังคงเสน่ห์นั้นไว้ครบครัน คือตามปกติวิธีการเติมเลือดในเกมนี้จะใช้การดื่มน้ำจากกระติก แต่น้ำมันก็ไม่ใช่จะหาง่ายๆ เพราะแท้งน้ำส่วนใหญ่มันก็มักจะไปกระจุกอยู่ตามค่ายของแก๊งวอร์บอย แต่มันก็มีวิธีอิ่มท้องและเติมพลังได้ง่ายกว่านั้น เช่นการกินอาหารสุนัข ตระเวนหาซากศพที่กำลังถูกหนอนไชและเอามือควานตัวหนอนขึ้นมาอ้าม หรือแม้กระทั่งไล่กระทืบสัตว์เล็กทุกชนิด และหยิบเข้าปากแบบแบกิวอ๋อคุณดูนั่นสิเจ้าหนูตัวนั้นมันออกจะซุกซนไปหน่อย แต่คุณสามารถจับมันได้โดยการกระทืบให้ตาย รสชาติแย่มาก แต่มันอุดมไปด้วยโปรตีนและทำให้คุณมีชีวิตรอดต่อไป ตุ๊กแกนี่ก็เช่นกัน กระทืบถลกหนังมันและโยนเข้าปาก อร่อยแต่หัวจิตหัวใจคนเล่นนี่คือแตกสลาย เหนื่อยใจกับการเลือกกินอาหารสารพัดอย่างของพี่แม็กซ์ แต่เราในฐานะคนเล่นสามารถเลือกกินสิ่งที่ดีได้ครับ ด้วย Quantum เครื่องดื่มของเกมเมอร์ สดชื่น ไม่หวานเลี่ยน มีแต่คนบอกว่าอร่อยดีนะ ช่วยเพิ่มโฟกัส สมาธิ และจดจ่อกับเกมได้ยาวนานขึ้น ไร้สารกระตุ้น เพราะสกัดจากชาเขียวแท้ มีคาเฟอีนต่ำ ใครติดเครื่องดื่มรสชาติหวานก็กินได้แบบไม่รู้สึกผิด เพราะไร้น้ำตาลแค่ 25 แคลต่อ 1 แก้ว เพียงตักผงผสมน้ำ ดื่มก็สดชื่นตลอดการเล่นเกม จิบตอนดู cutscene ตอนหัวร้อน ตอนง่วงนอน ในกระปุกกระทัดรัด ชงได้ 40 แก้ว คิดเล่นเกมยาว คิดถึงเครื่องดื่ม Quantum แจกส่วนลดด้านล่างครับ ก็อยากเว้นช่วงให้พักบ้าง และกลับมาดูสิ่งอุจาดกันต่อใน Fallout ภาค 3 โลกในยุคล่มสลายนี่มันลำบาก อาหารน้ำดื่มเป็นสิ่งเลอค่า ที่ไม่ได้หาซื้อง่ายตามห้างเหมือนเมื่อก่อน แต่คอแห้งพลังเหลือน้อยให้ทำไง งั้นลองเดินไปหาในห้องน้ำกัน ตรงไปที่โถส้วมเลยครับ เราจะเห็นร่องรอยอารยธรรม คราบเครอะๆฝังแน่น ไม่มีคนทำความสะอาดมาแล้ว 20 ปีนี่แหละ และก็อย่างที่ทุกคนเดาเลยครับ ให้เรากด Activate เพื่อดื่มด่ำกับน้ำส้วมแบบบุฟเฟ่ต์กินคนเดียวสบายใจ เพราะไม่มีใครอยากกินด้วย เพื่อแลกกับพลัง HP ที่มีจำนวนมากขึ้น ยกเว้นแต่ค่ากัมมันตรังสีในตัวเราที่พุ่งสูงขึ้นสูงขึ้น หากยังติดใจไม่ยอมหยุดกิน ตัวละครก็จะเริ่มป่วย และจบด้วยการหน้าคว่ำโถส้วมตายอนาถเพราะกินน้ำส้วมปนเปื้อนในปริมาณเกินพอดีแหมมันเป็นการตายที่บอกใครไม่ได้ ใครจะไปลองเล่นเอาฮาก็พอไหว แต่ถ้ากะจริงจังไปหาน้ำจากอ่างล้างหน้าและน้ำก๊อกจะดีกว่า หรือจะมีอีกวิธีคลาสสิกในการเพิ่มเลือดเกม Fallout 3 นั่นก็คือนอนครับ นอนเอาแรง อันนี้ออกจะตรงข้ามกับหนังหรือละครครับ ตอนบาดเจ็บหนักๆ พี่กู้ภัยมักจะคอยเรียกอย่าหลับ ให้มีสติตื่นจนถึงโรงพยาบาล แต่สำหรับเกมนี้คือ เราสามารถกระโดดลงเตียงนอน จัดที่จัดทางและหลับไปเลย ไอกระดูกที่ปวดร้าวยันแผลถูกยิง ก็จะสมานตัวเองเมื่อลืมตาตื่น นี่สินะ เหตุผลที่คนป่วยต้องพักผ่อนให้เพียงพอ และก็อย่าลืมกินยา แล้วยาอะไรที่คนป่วยต้องกิน หนีไม่พ้นยาแก้ปวด ผมจะนึกถึงหน้าชายคนนี้คนแรกทุกที แม็กซ์เพน ตำรวจปืนโต ผู้ต้องการล้างแค้นให้ลูกและภรรยา ล้างบางเหล่าร้ายด้วยพลังสโลและกระสุนปืนกลสำหรับการเล่นใน2ภาคแรก ตัวเกมยังไม่มีระบบเข้าที่กำบัง ตัวละครแม็กซ์จึงมักต้องรับกระสุนไปแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย และสิ่งเดียวที่สามารถช่วยชีวิตตำรวจนายนี้ก็คือยาแก้ปวด ปวดหัวตัวร้อน เอ๊ะ ไม่น่าใช่ แต่ถูกยิงมานี่แหละ จัดยาแก้ปวดสักกระปุกก็กลับมาวิ่งปลอเหมือนเดิม และหลังจากภาค 2 ผ่านมา 9 ปี จนถึงเกมภาค 3 ก็นึกว่าระบบฟื้นเลือดมันจะสมจริงขึ้นบ้าง แต่ปรากฏว่าเฮียแม็กซ์แกก็ยังใช้ยาแก้ปวดรักษากระสุนเหมือนเดิม แถมกินทั้งกระปุกซะด้วย หลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเห็นแกปรากฏตัวในเกมไหนอีกเลย คงจะพักไปรักษาไตละมั้ง แต่ถ้าไม่อยากเปลืองไต หันมาใช้สมุนไพรสิครับ เรื่องสมุนไพรไว้ใจได้เลย ในเกมตระกูล Resident Evil ชอบแบบไหนล่ะ มีทั้งสีเขียว สีแดง และสีน้ำเงิน ถ้าตัวสีเขียวเนี่ยนับว่าเจ๋งสุด เพราะมีฤทธิ์เป็นยา สร้างความแข็งแรง และเสริมภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเชื้อไวรัส ส่วนตัวสีน้ำเงินจะสามารถขับไล่สารพิษตามธรรมชาติ ในขณะที่ตัวสีแดงจะไม่สามารถใช้ได้ด้วยตัวมันเอง เว้นแต่จะนำไปผสมกับสีเขียวก็จะได้สุดยอดยาเลยล่ะ หลังจากที่ได้รับการยืนยันทางการแพทย์ว่าสามารถใช้งานได้จริง มันก็ถูกนำไปใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน และปลูกใช้กันทั่วไปในโลก มันจึงพอจะเป็นเหตุผลที่นำมาอธิบายว่าทำไมเราจึงเจอต้นไม้เหล่านี้อยู่ตลอดทุกภาค ไม่เว้นแม้กระทั่งในกล่อง ใครมันปลูกต้นไม้ในกล่องทึบวะ และที่มันบันเทิงกว่านั้นก็คือการที่สาวเอดาหนุ่มลีออนแกจะไม่ได้แคร์อะไรมาก เข้าใจว่าซอมบี้ก็ไล่หลังมา และไม่มีเวลามานั่งเด็ดใบ ก็ยกมันไปทั้งกระถางนั่นแหละ ไม่รู้แอบซุกไว้ตรงไหนของกระเป๋า หรืออาจจะหันหน้าไปพึ่งสเปรย์วิเศษจากอัมเบลล่า ของแท้ของดีต้องมีสลักสีเขียวอ่อน ฉีดปุ๊บเลือดฟื้นปั๊บยกเว้นเกมภาคศูนย์กับภาค Code Veronica ที่การใช้กระป๋องสเปรย์จะทำให้คนเล่นถูกตัดแหลงตอนจบเกม กลับไปใช้ของพื้นบ้านนี่แหละ สะดวกปลอดภัย คล้ายกับเกม Cursed Mountain เกมแอคชั่นสยองขวัญจากทีมพัฒนา Deep Silver เราจะได้รับบทเป็นเอริก ซิมมอนส์ซึ่งเดินทางมายังหุบเขาโชโมลอนโซในเขตทิเบต เพื่อออกตามหาน้องชายที่หายตัวไปอย่างลึกลับทำให้บรรยากาศภาพรวมในเกมนี้จะปกคลุมด้วยหิมะ ฉากมืดครึ้ม และวิญญาณสยองขวัญ โดยตัวเอกจะสามารถเพิ่มเลือดตัวเองด้วยการใช้ธูปอ้างอิงตามประวัติศาสตร์จริงของทิเบตครับ ที่มีการผลิตธูปใช้เองมานานร่วมพันปี เพราะมีความเชื่อกันว่าธูปจะสามารถชำระล้างพิษและฆ่าเชื้อโรคในร่างกาย แต่ธูปเฉยๆมันเอาไปทำอะไรไม่ได้ ต้องนำไปจุดไฟให้ควันพวยพุ่งออกมาก่อน ฉะนั้นเราจึงต้องนำก้านธูปที่เก็บไว้ ไปปักตามกระถางธูปข้างทาง เลือดของตัวละครก็จะฟื้นฟูขึ้น แต่ถ้าใครคิดถึงการรักษาแบบแพทย์สมัยใหม่ขึ้นมาหน่อย ก็อาจใช้วิธีการให้เลือดแบบ Bloodborne โคตรเกมหัวร้อนจากน้อง PS4 ที่กล่าวถึงเรื่องราวของเมืองยานาม ซึ่งมีศาสตร์การแพทย์ก้าวหน้าโดยการนำเลือดมาใช้รักษาคนเจ็บป่วย แต่จู่ๆก็กลับเกิดเหตุการณ์ประหลาด เมื่ออสุรกายจำนวนมากกลับโผล่ขึ้นรุกรานเมืองแห่งนี้ เราจะได้รับบทเป็นนักไล่ล่าอสูรเพื่อนำความสงบสุขกลับคืนมาอีกครั้ง และด้วยเนื้อหาสำคัญของเกมที่เกี่ยวข้องกับเลือดทั้งหมด การเพิ่มเลือดในเกมนี้จึงใช้ไอเทมเรียกว่า Blood Vial ที่มีลักษณะเป็นขวดแก้วใสบรรจุเลือดสีสด ซึ่ง drop จากศพของศัตรูในฉาก โดยการใช้งานเราจะต้องนำมันไปแทงจึกที่ต้นขาและฉีดเข้าร่างกาย แต่ถ้าลองมาทุกวิธีและยังรักษาไม่หาย มันก็มีบางครั้งที่ต้องพึ่งเครื่องรางของขลัง พึ่งไสยศาสตร์ใน Sleeping Dogs กับตำรวจเหวยเชนที่ต้องแฝงตัวในแก๊งมาเฟียใหญ่แห่งเกาะฮ่องกงทำสารพัดภารกิจเสี่ยงตาย นั่นจึงอาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่เฮียเหวยแกจะชื่นชอบในการสะสมรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงไหว้ศาลเจ้าอยู่เป็นประจำ ซึ่งไม่ได้ให้แค่ความเป็นสิริมงคล แต่การไหว้ศาลเจ้าจะทำให้เลือดของตัวละครฟื้นขึ้นมาเต็มเปี่ยม และยังช่วยอัปเกรดให้หลอดเลือดของตัวละครมีจำนวนมากขึ้น การเพิ่มเลือดในเกมมันจึงไม่ได้จำกัดแค่ในวงการอาหารหรือศาสตร์การแพทย์เท่านั้น แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่อภินิหารและหลุดโลกไปอีกขั้นใน Infamous เราจะได้สวมบทเป็นโค นักไปรษณีย์หนุ่มที่ถูกระเบิดบึ้มจนสลบ และพบว่าตัวเองมี superpower ในการควบคุมกระแสไฟฟ้าในร่างกาย เพื่อห่อเหินเดินอากาศ หรือแม้กระทั่งยิงและโจมตีเป็นอาวุธ โคจึงน่าจะเป็นมนุษย์เพียงคนเดียวในโลก ที่รักษาตัวเองด้วยการดูดไฟฟ้าจากเสาไฟข้างถนน และรถยนต์ชาวบ้าน แต่ถ้าไม่ใช่ไฟฟ้าแต่เป็นไฟตะเกียง ข้ามมาดูใน Spyro Reignited Trilogy เกมแอคชั่นแพลตฟอร์ม ให้เราได้สวมบทเป็นมังกรพ่นไฟ โดยในตัวเกมฉบับนี้นับเป็นการนำไตรภาคดั้งเดิมสมัยยุค 90 มารีเมคกราฟิกใหม่ให้ไฉไลโดยเฉพาะเจ้า Sparx Dragonfly ตัวจิ๋วเพื่อนรักของ Spyro ที่จะคอยบินขนาบเคียงข้างตลอดการผจญภัย นอกจากจะพกความน่ารัก มันยังเป็นตัวบอกหลอดเลือดของ Spyro เพราะทุกครั้งที่ตัวละครถูกโจมตีหนัก ตัว Sparx จะเริ่มเปลี่ยนสี ไล่จากสีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว ก่อนจะสลายหายไป และเมื่อถึงจุดนั้นตัว Spyro จะอ่อนแอลง และไม่สามารถรับแรงโจมตีได้อีก ฉะนั้นเราจึงต้องหมั่นเติมพลังให้เจ้า Sparx บ่อยๆ โดยการบังคับ Spyro ให้พ่นไฟแผดเผาสัตว์เล็กรอบข้าง จำพวกแกะ กบ ไก่ กระต่ายให้ไหม้เกรียม เพื่อให้เหล่าผีเสื้อกระจายตัวออกมา ตัว Sparx ก็จะไปไล่กินผีเสื้อเพื่อเติมพลังเลือด เห็นน่ารักแบบนี้อย่าคิดไปลูบหัวน้องเด็ดขาด มองดูห่างๆก็พอ และเรื่องการรักษาชีวิตตัวเองโดยการใช้ความรุนแรงกับคนอื่น พี่แบทแมนแกถนัดใน Batman Arkham City การเพิ่มเลือดในเกมนี้มีอยู่หลายวิธี และแน่นอนมันไม่ใช่การไปคุ้ยอาหารในกองขยะ เพราะมันจะน่าอนาถเกินไป หรือจะให้ไปหาโดบยา ก็หมดสภาพซูเปอร์ฮีโร่ การฟื้นเลือดในเกมนี้จึงมาจากการกระทืบเหล่าร้าย ใช่ครับ โดยเฉพาะฉากที่มากันเป็นกลุ่มเนี่ยของชอบ เพราะยิ่งตืบเยอะเท่าไหร่ เลือดจะยิ่งฟื้นฟูมากเท่านั้น หรือเราอาจเลือกใช้วิธีที่ดู soft ด้วยการตระเวนไล่เก็บ Riddler Trophies ทำภารกิจเสริม เกมก็จะตอบแทนเราด้วยพลังเลือดเช่นกัน และมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการให้น้ำเกลือ เรียกรถพยาบาล หรือโทรปรึกษาหมอ เรื่องการรักษาในเกมจึงต้องคำนึงจากความสะดวกและความเข้ากันกับเนื้อหาเกมเป็นหลัก เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์เป็นความบันเทิง ถ้าเราแคร์เรื่องความสมจริงมากเกินไป มันก็คงไม่สนุก ทำไมพระเอกคนนี้มันยิงใยแมงมุมได้วะ เอ๊ะไอ้นี่มันรอดมาได้ยังไง เพราะหลายเรื่องที่มันสมจริงเกินไป มันไม่ค่อยมีเสน่ห์ และนั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเล่นเกมกัน ก็เพื่อต้องการหลุดออกจากกรอบชีวิตประจำวัน ตื่นเช้า ทำงาน นอน แต่เกมกลับเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราตื่นเต้นมากขึ้น เมื่อวานไปนอกโลกมา ตกเย็นไปบู๊กับผู้ก่อการร้าย เพราะเกมเปิดโอกาสให้เราสวมบทบาทเป็นใครก็ได้ในช่วงเวลานั้น ไม่ต้องคำนึงถึงผลที่ทำ อาหารที่กิน หรือเรื่องสุขภาพมากนัก การเพิ่มเลือดด้วยวิธีอีหยังวะนี่แหละ ที่ทำให้เกมยังคงเป็นเกมจริงๆ